สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันขอแนะนำเทคนิคที่จะทำให้เว็บไซต์ MyRotary หรือเว็บไซต์อื่น ๆ ให้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอื่นตามที่ต้องการได้ทั้งเว็บโดยอัตโนมัติ ให้กลายเป็นเรื่องง่าย ให้ทุกๆท่านมีความสุขและสนุกในการใช้งาน ไม่มีอุปสรรคเรื่องภาษาอีกต่อไปค่ะ โดยการติดตั้งฟังก์ชัน Google Translate ตัวแปลภาษาให้ฝังอยู่ในตัว Google Chrome ซึ่งรองรับทุกระบบปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็น Windows Android และ iOS รองรับทุกอุปกรณ์เช่น คอมพิวเตอร์ประเภท พี ซี All in One โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน จะสาธิตเป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้ระบบปฏิบัติการเป็น Windows เริ่มต้นให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Google หลังจากนั้นก็พิมพ์คำว่า Web Store ลงไป คลิกที่ลิงก์ Web Store จะปรากฏหน้าต่างหน้าของ Web Store จากนั้นพิมพ์คำว่า Translate ที่กรอบใกล้รูปแว่นขยาย จะปรากฏ Google แปลภาษาให้คลิกปุ่มที่เพิ่มใน Chrome เมื่อทำการเพิ่มจะปรากฏข้อความว่า เพิ่ม Google แปลภาษาลงใน Chrome แล้วแสดงว่าเราดำเนินการเสร็จสิ้นพร้อมใช้งานแล้ว เรามาเริ่มใช้งานเว็บไซต์ MyRotary กันได้เลยค่ะ วิธีเข้าเว็บไซต์ MyRotary สั้นๆ ง่ายๆ ให้พิมพ์ my rotary org แล้วกดปุ่ม Enter ไปที่เมนูโดยการกดปุ่ม สาม จุดด้านบนขวามือแล้วไปเลือกเมนูแปลภาษา ก็จะขึ้นกรอบ Google Translate ให้เลือกภาษาไทย ให้คลิกที่ปุ่มไทย หลังจากนั้นทุกเมนูและข้อความก็จะกลายเป็นภาษาไทยทั้งหมดแล้วค่ะ ถ้าต้องการเลือกใช้ภาษาอื่นที่ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย ก็ให้กดปุ่มเมนูโดยการกดปุ่ม สาม จุดที่กรอบของ Google Translate ด้านบนขวามือแล้วเลือกภาษาอื่นที่ต้องการเช่น ภาษาเกาหลีแล้วกดปุ่มแปลภาษาถ้าจะทำการแปลจากภาษาที่ตรวจพบสื่อภาษาอังกฤษเป็นภาษาเกาหลีเรียบร้อยค่ะ ดังนั้นท่านสามารถเข้าเว็บไซต์และเลือกแปลภาษาตามที่ต้องการได้เลย
ขอบคุณ